ข้าวโพดเปิดใจกลางรายการโหนกระแสชี้เหตุการณ์ทำนานาโป๊แตกเรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากหลังจากรายการโหนกระแสคือการที่ข้าวโพดสมิทธินันท์โทรศัพท์เข้าไปร่วมรายการและเปิดใจเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับนานาไรบีนาโดยเธอเล่าว่าเคยสนิทและเชื่อใจนานาไรบีนาเพราะเห็นเป็นนักธุรกิจที่ขยันทำให้ยอมร่วมลงทุนหลายอย่างทั้งธุรกิจความงามกาแฟลดน้ำหนักรวมถึงการนำเงินไปลงทุนกับบุคคลที่นานาแนะนำโดยให้ผลตอบแทน 5-7% ซึ่งช่วงแรกก็ได้เงินจริงจึงยิ่งมั่นใจเธอระบุว่านานาเป็นผู้กำหนดเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนและให้เธอช่วยจดชื่อผู้ร่วมลงทุนซึ่งภายหลังถึงพบว่าบัญชื่ออาจไม่ใช่ชื่อจริงเธอกับเพื่อนอีก2คนถูกชักชวนอย่างต่อเนื่องพร้อมแรงกดดันว่ามีลูกค้ารออยู่การลงทุนก้อนแรกของข้าวโพดคือ3ล้านบาทต่อมาเมื่อนานาอ้างว่าบัญชีถูกปปงอายัดข้าวโพดจึงช่วยเหลือทั้งให้ใช้บัตรเครดิตและไปยืมเงินญาติเพราะสงสารและเชื่อใจจุดที่ทำให้เริ่มสงสัยคือเหตุการณ์อายัดบัญชีที่ดูง่ายเกินไปเธอตรวจสอบเองและพบว่าไม่มีการอายัดตามที่เล่าจึงเริ่มจับพิรุธมากขึ้นเมื่อไปหานานาที่บ้านเธอพบเอกสารที่มองว่าแปลกและเงินที่บอกว่าโอนไปให้บุคคลที่3จริงๆแล้วเป็นบัญชีชื่อปริญญาอินทชัยหรือเวเป็นลายเซ็นคาดว่าเป็นลายมือของนานาเองข้าวโพดยังย้ำในรายการว่าเงินทั้งหมดที่ให้ไปเป็นการลงทุนไม่ใช่การให้ยืมเงินแล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดอย่างไรกับเหตุการณ์นี้เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ